สวัสดีครับวันนี้มาสอนท่อน Legato เพลงก่อนจะสายนะครับเอาไว้ฝึกในส่วนของการ Legato นะครับจะเล่นลักษณะแบบนี้นะช้าๆนะครับ แบ่งเป็นท่อนอย่างนี้นะครับมันจะมีการดีดสลับกับการ pull off ด้วยนะ แต่คล้ายๆกันนะฮะ ผมจะดีดแค่โน้ตสายล่าง แล้วก็ hammer on แล้วก็ดีด แล้วก็ดีดสายล่าง hammer on ดีด เนี่ย ชุดแรกก่อน ต่อไปนะครับ นี่ ต่อไป ต่อไป อันนี้จะดีดให้มันหนักหน่อย ถ้าเป็นท่อนจบต้องการให้มันแบบหนักแน่นนิดนึงนะฮะต่อเนื่องกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เคล็ดลับของการ Legato ให้มันมีเสียงที่ดังโดยที่ใช้แรงน้อยคุณจะต้องเข้าใจเรื่องของแรงบิดตัวหน่อยนิ้วจะต้องผ่อนคลายมากๆก่อนเพราะถ้าเริ่มต้น Legato จากการเกร็งนิ้วอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ผลนะครับเสียงจะไม่ค่อยดังด้วยนะครับเนี่ย เวลาผมกดเนี่ยผมจะกดค่อนข้างแน่นนะ เพราะจังหวะที่กดแน่นปุ๊บมันจะมีแรงสปริงบางอย่างที่อยู่ในมือที่กล้ามเนื้อมันตึงอ่ะพอเราขยับนิ้วมันจะค่อนข้างเด้งหน่อย แล้วก็ขยับนิ้วเบาๆได้เพราะว่ามันมีแรงสะบัดอยู่แล้ว เนี่ย ถ้ารู้สึกเกร็งเกินไปก็พยายามผ่อนมาให้อยู่ในจุดที่มันรู้สึกว่าไม่เกร็งเนี่ย เพราะถ้าเจอจุดของมันเนี่ย จุดที่เราออกแรงนิ้วทั้ง3นิ้ว4นิ้วเนี่ยด้วยความเหมาะสมแล้วเนี่ยคือกดแน่น แต่ว่าไม่ได้เกร็งเนี่ยเวลาที่เราบิดตัวเนี่ยแล้วเราสะบัดนิดนึง ให้หัวของนิ้วเนี่ยมันอยู่ในจุดที่มันแบบ พอมันจะหลุดจากสายเนี่ยให้มันมาเกี่ยวพอดีโดยที่เราไม่ต้องไปขยับมันมากนะ เนี่ย มันจะเสียงดังแบบนี้เลย เราก็ฝึกกับเมโทรนอมโดยการจับ4พยางค์ก็ได้เนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เนี่ย โอเค ยังมี legato อีกหลายเพลงที่น่าสนใจสำหรับเพลงหินเหล็กไฟนะครับที่ป๊อปทำไว้ดีมาก เดี๋ยวผมจะลองหยิบเอาแต่ละท่อนมาแยกเทคนิคในการสอนนะครับ เราจะได้ลองฝึกแต่ละเทคนิคดูนะครับ พอไปเล่นในเพลงมันจะได้ง่ายขึ้นครับผม ใครที่สนใจติดต่อเรียนผม add ไลน์มาคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ